สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับกล้อง ติดรถยนต์นะครับเป็นรุ่น Mio C สามแปดศูนย์ D นะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะฮะ สามารถติดได้ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังเลยนะครับ เดี๋ยวมา ดูสเปคกันนิดนึงนะครับผม ตัวนี้เป็น Dual Camera นะครับเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็น Low Light Sensor นะครับ เป็นเซนเซอร์ของ Sony นะฮะสามารถทำงานได้ในที่แสงน้อยนะครับทำงานได้ดีนะครับผม เอช ดี Head Head Up นะครับ Display Mode ก็คือตัวนี้สามารถโชว์ Information ขณะเดินทางนะครับความเร็วเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยขึ้นมาหมดเลยนะฮะ แล้วก็ อันต่อไปก็จะเป็นรองรับ ตัว เอส ดี card ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับผม โอเคแล้วก็มุมมองของกล้องนี่กว้างถึงหนึ่งร้อยสามสิบองศานะครับเป็น wide angle ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ต่อไปความละเอียดของภาพนะครับเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม แล้วก็ตัวนี้รูรับแสง หนึ่งจุดแปด นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เด่นเลยนะครับก็คือ จี พี เอส Speed Camera Warning ก็คือกล้องเตือน เตือนกล้องตรวจจับความเร็วนะครับผม อันนี้ เด่นมากเลยนะครับแล้วก็ตัวเลนนะฮะเป็นเลนกระจกทั้งทั้งหน้าหลังทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ แล้วก็ ดับเบิลยู ดี อาร์ นี่ก็คือเป็นตัวชดเชยแสงนะครับคือมันจะดึงแสงในที่มืดให้สว่างขึ้นแล้วก็ที่สว่างเนี่ยให้มันซอฟต์ลงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดูนะครับในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะฮะ โอเคเปิดออกมานะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวกล้องหน้านะครับผมเป็นกล้องด้านหน้านะฮะ อันนี้ก็จะถูกห่อมาในพลาสติกอย่างดีนะครับผมกันกระแทกอย่างดี นะครับ อันนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้เป็น ที่ชาร์จนะฮะที่จุดบุหรี่นะครับผมเป็นสายชาร์จที่จุดบุหรี่นะฮะ อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะฮะ เป็นกล้องหลังนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นขายึดนะฮะขายึดกล้องหน้านะครับ อันนี้เป็นสาย Y นะฮะสำหรับเชื่อมต่อกล้องหน้าและกล้องหลังเข้าด้วยกันนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นสายเชื่อมต่อกล้องหลังนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น คู่มือการใช้งานนะครับผมไกด์ นะฮะ โอเคครับผมในกล่องก็มีเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเรามา ลองประกอบกันดูนะฮะว่ามันจะสามารถทำงานด้วยกันได้ยังไงนะครับผม
สองสาม
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองอประกอบกันดูนะครับว่า แต่ละส่วนเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้ยังไงทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องหน้านะครับกล้องหน้าก็จะมาพร้อมกับขายึดแบบเป็นกาว สาม เอ็ม อย่างดีเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยติดเข้าไปแล้วเนี่ยแน่นนะฮะไม่มีร่วงนะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบกับกล้องหน้านะครับผม โดย การประกอบเข้าไปนี่ก็ง่ายๆครับผมเสียบประกอบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับแข็งแรงนะฮะ โอเค แล้วก็ตัวเลนนะฮะจะมี ตัวพลาสติกนะครับผมป้องกันเลนนะฮะอันนี้อย่าลืมลอกออกด้วยนะครับ ก่อนติดตั้งต้องลอกออกด้วยนะฮะไม่งั้นมันจะเป็นสี ฟ้าๆนะฮะ โอเค หลังจากนั้นนะครับผม อันนี้จะเป็นสายนะฮะสายที่ต่อกับกล้องด้านหน้าแล้วก็กล้องด้านหลังนะฮะเข้าด้วยกันเป็นเป็นสาย Y socket นะครับผมความยาวก็จะประมาณหนึ่งนะฮะ ยาวพอสมควรนะครับผม ก็ อันนี้ต่อเข้าด้านนี้นะครับผม ต่อเข้าด้านนี้ อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม หลังจากนั้นนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเจ้าตัวชุดสายนะเพื่อเชื่อมต่อกล้องหลังนะครับผมอันนี้ความยาวก็จะประมาณห้าเมตรนะฮะ ยาวมากนะครับ อันนี้ก็ต่อเข้าไปนะฮะง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีปลั๊กตรงปลั๊กตรงของมันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะหลังจากต่อแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสายเอ่ออีกด้านหนึ่งที่เป็น ยู เอส บี นะฮะอันนี้ไว้ต่อไฟเข้านะครับ อันนี้ไว้ต่อกับกล้องหลังนะฮะหลังจากนั้นตัวกล้องหลังนะครับ ให้มาเชื่อมต่อตรงนี้นะฮะที่จะเป็นสายงอๆนะครับต่อเข้ากล้องหลังไป นะครับเวลาเราติดเข้ากระจกด้านหลังก็จะเก็บงานได้ง่ายนะฮะ โอเคครับผม อันนี้กล้องหลังก็สามารถ โยกปรับมุมได้นะครับขึ้นลงแล้วก็ล็อกได้แน่นหนานะครับแข็งแรง โอเคหลังจากเชื่อมต่อกล้องด้านด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเข้าด้วยกันแล้วนะฮะ อันนี้เป็นกล้องด้านหลังกล้องด้านหน้านะครับ หลังจากเชื่อมต่อเข้าด้วยกันแล้วเนี่ย ตัวนี้นะฮะสำคัญเลยก็จะเป็น ตัวสายที่จุดบุหรี่นะครับ ก็ต่อเข้าไป นะ โอเค แล้วก็ด้านนี้เสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่ของรถนะฮะซึ่งในรถทุกคันก็จะมีที่จุดบุหรี่แล้วนะครับต่อเข้าไปได้เลยนะฮะ อันนี้ผมก็ได้เตรียมที่จุดบุหรี่มานะครับผม แบบนี้นะฮะ ก็เสียบเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะ ตัวกล้องเองก็จะสตาร์ทอัพขึ้นมานะครับผม นะฮะ พร้อมกับ พร้อมทำงานนะครับผม ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลองอตั้งค่าการใช้งานดูนะครับผมด้านข้างนี่จะเห็นเป็นไอคอนสี่เมนูนะฮะ มันจะตรงกับปุ่มกดด้านข้างนะครับผม สี่อันตรงกับปุ่มปุ่มกดด้านข้างพอดีเลยนะฮะอันแรกนี่จะเป็นเมนูนะครับผมกดเข้าไปเป็นเมนูนะฮะ ไฟล์ playback นะฮะ อันที่สองนี่จะเป็น เลือกนะครับผม เลือกนะฮะ อันที่สามกับที่สี่นี่จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผม นะฮะ ตามสัญลักษณ์เลยครับผมกดย้อนกลับก็อันบนเหมือนเดิมเหมือนเหมือนตอนเข้าครั้งแรกนะฮะ กดปุ่มเมนูนะครับเดี๋ยวลองตั้งค่ากันก่อนนะครับผมก่อนใช้งานนะฮะ เลื่อนลงมานะฮะปุ่มอันที่สี่เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ไปที่ System นะฮะแล้วก็กดอันที่สอง ก็คือเลือกนะครับผม อ่าอันนี้ Satellite ก็เป็นสถานะของดาวเทียมนะฮะต่างๆนะฮะ อันนี้ก็คือรับสัญญาณดาวเทียมได้นะครับ อันที่สองลงมานะฮะ Date Time ก็คือวันที่เวลานะครับผม การเลือกวันที่เวลานะฮะเราจะเลือกได้ทั้งจาก จี พี เอส คือ เลือกเวลาจาก จี พี เอส เลยนะครับผมหรือว่าเลือกเป็นแบบ manual นะฮะ manual ก็คือเราสามารถเลือกตั้งเองได้นะครับผม แต่ของเรานี่เราแนะนำให้ตั้งเป็น จี พี เอส นะฮะ ก็คือจะอ้างอิงเวลาจาก จี พี เอส เลยนะครับ โดยเลือก จี เอ็ม ที จี เอ็ม ที ก็คือเวลาโลกเนี่ยนะฮะบวกเจ็ดนะครับตามเวลาประเทศไทยนี่จะบวกเจ็ดนะครับผม เราก็เลือกเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดออกนะครับกดอันบนออกไปนะฮะ แล้วก็ตัว System Sound นะครับ System Sound ก็เปิดไว้นะเพื่อมีการเตือนอะไรเงี้ยมันจะได้ได้ยินเสียงนะฮะจะมีเสียงเตือนเรานะครับ แล้วก็ Volume Sound นะครับผมอันนี้ก็เปิดไว้นะครับผม อันนี้ volume นะฮะ volume นี่ก็ ตั้งได้ห้าระดับนะครับผมอันนี้เลือกไว้กลางๆนะฮะ เลือกไว้ระดับสามแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนลงมา แอล ซี ดี Standby ที่บอกว่า ตัวนี้เนี่ยมันสามารถ <coughs> ให้จอเนี่ยติดตลอดเวลาขณะที่เราขับรถก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น เอช ยู ดี นะครับก็คือจะโชว์ information ขณะขับรถนะฮะก็คือ เอ่อเราขับรถไปมันก็จะโชว์ความเร็วนะโชว์ความเร็วโชว์เวลานะครับ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวย้อนกลับทีนึงนะครับ System อ่า แอล ซี ดี Standby นะครับ อ่าอันนี้เป็น เอช ดี หรือว่า เลือก ให้หน้าจอดับภายในสิบวินาที หรือว่าหนึ่งนาทีหรือสามนาทีก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละคนนะ แต่โดย standard แล้วเนี่ยถ้าเป็นกล้องรุ่นนี้ก็จะตั้งไว้หนึ่งนาทีนะครับให้จอดับไป ก็คือหลังจากกดครั้งล่าสุดเนี่ยหนึ่งนาทีจอจะดับ แต่ว่ากล้องก็ยังทำงานอยู่นะครับ เพื่อเป็นการ ป้องกันแสง มันจะเข้าตาเวลาเราเราขับรถตอนกลางคืนนะฮะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูวิธีการดูวิดีโอย้อนหลังนะครับผม โอเค กดปุ่มเมนูนะฮะปุ่มแรกนะครับผม แล้วก็เลือก ไฟล์ playback นะครับผม อันแรกเลยนะฮะ กด enter เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกไปที่วิดีโอนะฮะ วิดีโอนะครับ เลือกสักไฟล์หนึ่งนะฮะแล้วก็กดเข้าไปนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการเล่นไฟล์ย้อนหลังนะเห็นเห็นรูปไข่ปลาใช่ไหมฮะกดให้ตรงรูปไข่ปลานะฮะปุ่มที่สองนะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นการเล่นวิดีโอเอ่อ เอ่ออันนี้เป็นด้านหน้านะฮะถ้าจะเล่นด้านหลังก็กดเลื่อนลงมา play rear video นะครับผม กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นการเล่นวิดีโอด้านหลัง คือในหนึ่งไฟล์เนี่ย หนึ่งโฟลเดอร์เนี่ยจะมีสองไฟล์อยู่นะฮะเป็นทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังอยู่ในหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนะ แล้วก็ ด้านล่างสองอันนะฮะจะเป็น previous page กับ next นะฮะกด next ก็คือเป็นไฟล์ถัดไปนะครับผม นะฮะ เป็นไฟล์ถัดไปนะฮะ โอเคครับผม ไฟล์ Event นะฮะ อันนี้เป็น เหตุการณ์ที่แบบขับรถไปแล้วเกิดการชนกันหรือว่าเรากดบันทึกเองเงี้ยฮะไฟล์เนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับ เข้าไปที่ Event นะฮะ แล้วก็เลือกนะครับ อ่าอันนี้จะมีเป็น Manual Record นะครับ มีอยู่หนึ่งไฟล์นะฮะ อันเนี้ย คือไฟล์ที่อยู่ใน part เนี่ยมันจะไม่ถูกลบง่ายๆนะครับผม ไม่ใช่ว่าเต็มแล้วจะลบ เพราะก่อนจะลบเนี่ยมันจะถามก่อนว่าจะลบไหมนะฮะ มันจะถูกบันทึกไว้อย่างอย่างดีนะครับผม โอเค ตัว ขนาดของกล้องนะครับผมก็จะรูปร่างเล็กนะฮะกระทัดรัดนะครับ ติดตั้งแล้วไม่ไม่เกะกะสายตานะฮะ สามารถติดตั้งซ่อนหลบหลังกระจกมองหลังได้นะครับผม ไม่เกะกะสายตาคนขับนะครับ โอเค แล้วก็ระหว่างทำงานนะฮะตัว แอล อี ดี เนี่ยจะกระพริบอยู่ตลอดเวลานะครับผม นะฮะ ถึงแม้หน้าจอจะจะดับไปนะฮะหน้าจอจะดับไปแต่ว่า แอล อี ดี เนี่ยจะกระพริบอยู่นะครับผม แอล อี ดี นี่จะดับก็ต่อเมื่อเราปิดสวิตช์กุญแจนะครับผมนะฮะ โอเค แล้วก็ ตัวตัวที่สองนะฮะตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็นการ add safety camera นะครับผม คือสมมติว่าแยกเนี้ยเราผ่านประจำ แล้วมันมีกล้องอยู่ แต่ว่าใน Data ของกล้องเนี่ยมันไม่ได้เก็บไว้นะฮะเราสามารถเพิ่มได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะฮะปุ่มที่สองให้ตรงนะครับผม อ่า เป็นการเพิ่ม safety camera ของเราเข้าไป เวลาเราขับรถผ่านมาจุดนี้อีกเนี่ย นะฮะมันก็จะเตือนเราขึ้นมานะครับ มันจะเตือนเราขึ้นมานะฮะ แล้วก็อันนี้ปุ่มที่สามนี่จะเป็น ตัวสวิตช์กล้องด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผม อันนี้จะเป็นกล้องด้านหลังนะฮะ กล้องด้านหลัง กดอีกทีจะกลับเป็นกล้องด้านหน้านะครับผม นะเพื่อเช็คดูนะครับ แล้วก็ปุ่มที่สี่นี้จะเป็นตัว manual record นะฮะ สมมติว่าเราขับรถไปเจอคนตีกันหรือว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่เราอยากจะบันทึกไว้ให้เรากดปุ่มที่สี่นะครับ นะมันจะขึ้น emergency record มานะครับ มันจะบันทึกทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องด้านหลังพร้อมกันนะแล้วก็แยก part ให้ไปอยู่ใน part ที่ไม่ถูกลบนะฮะ โอเค อันนี้ความยาวก็จะประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับผม โอเค ครับผมหลังจากนั้นมันก็จะตัดกลับมาบันทึกปกตินะฮะ อันนี้เป็นการใช้งานปกตินะครับ